โอเค สภาพตอนนี้คือเหมือนฝนจะตกอยู่แล้วนะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะใช้เปลี่ยนกระถางต้นไม้เรานะทุกคน
Her ghost is six or so feet tall, and the lights in the house are dim.
ว่าที่ห้องเราอ่ะมันจะมีต้นไทรใบสักต้นหนึ่งเว้ยที่มันตายไปแล้ว แล้วมันก็แห้ง แล้วมันกระถางมันใหญ่มาก แล้วมันหนัก แล้วเราอ่ะ เรียกว่าไงดีวะ คือเราเสียดายกระถาง แล้วก็เสียดายต้นมันนิดนึง มันก็โอเคอยู่ เราก็เลยจะเอาก้ามกุ้งของเรามาไต่ เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่นะฮะ น้องคนนี้ก้ามกุ้งเป็น จริงๆมันเป็น narrow form นะทุกคนเห็นปะ มันจะเป็นแบบใบแคบแต่เลี้ยงเลี้ยงไป มันอ้วน ซึ่งมันมีรากอากาศออกมาแบบประมาณนึงแล้วนะ เราก็เลยคิดว่ามันอยู่ในนี้ต่อไป ก็ไหว แต่อยากจะให้มันโตเร็วกว่านี้ แล้วก็อยากจะให้มันแบบไป อ่ะ ก็คืออยากเปลี่ยนกระถางก็แหละ โอเค สภาพ ทุกคนใหญ่ ไม่ไหวเด้อ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูอันนี้นะว่าที่เอาออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง สำหรับใครที่อยากเห็นว่ามันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้นะทุกคน เอ๊ะนี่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 ใหญ่มากครับ ตูดกระถางอ่ะล้อเลย จะเอาพวกมาวางทางไหนดีวะเอามาแปะแบบนี้แล้วเรียบร้อย เป็นไง น่ารักปะ
His voice still echoes through the hall. She can't get away from him.